สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่านะครับที่ผมเคยลงไปแล้วแต่ว่ามีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ผมก็เลยเอามาลงใหม่นะครับมาตัดเสียงช่วง ด้านหน้าที่ผมใส่เพลงออกนะครับ แล้วผมก็เอามาลงให้เพื่อนๆได้ไว้ชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะดูไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งผมก็ได้เอาเพลงลงไปอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มันติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็เลยลบคลิปนี้ออกนะครับ แล้วก็มาตัดลงใหม่นะครับ แต่ว่าต้นฉบับผมมันไม่อยู่แล้วนะครับผมก็เลยต้องตัดเสียงช่วงแรกนี้ออกนะครับ เอาวิดีโอที่ตัดเสร็จคราวก่อนมา ตัดเสียงช่วงด้านหน้าที่เป็นเพลงออกนะครับแล้วก็ มาอัดเสียงใหม่นะครับแต่ว่าเสียงด้านหลังถัดไปจากนี้ก็จะเป็นเสียงในวิดีโอนะครับ วันนี้ผมก็ว่าจะพักจุดนี้ครับเพื่อนๆ เป็น ที่ที่ผมมาหลบฝน ปีก่อนๆนู้นนะครับ เป็นเพิงหินครับ อันนี้ก็ว่าจะนอนจุดนี้นะครับ พักที่นี้เนี่ย พักที่จุดนี้นะครับ ทางมันชันครับ ก็จะเป็นเพิงหิน ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ก็จะมี น่าจะนอนได้อยู่ครับนี่ บังฝนบัง ลมอย่างดีครับ พักจุดนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แค่ แค่หาฟืนมาก่อไฟกันหนาวนะครับ วันนี้ผมห่อข้าวมาแล้วครับ ก็ไม่ต้องทำอาหารครับ นี่นะครับ ทาง ทางเข้ามา จะประมาณนี้ ก็จะเป็นเนินหิน จะลองดูว่าจะผูกไปได้ไหมนะครับ ผูกไปต้นนี้ กับต้นนู้นนะครับ บรรยากาศด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับ ก็บางทีผมก็เดินผ่านทางนี้บ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นร่องน้ำเก่านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเพิงหิน เป็นหน้าผาเพิงหินอย่างนี้นะครับ ที่ผมพัก วิวด้านหน้าเปก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ จะเป็นช่วงหน้าฝนน้ำก็จะไหลช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะสวยงามกว่านี้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าฝนค่อย มาพักใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกสักครั้งนะครับ จุดนี้ ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ปืนก็เตรียมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศโดยรอบ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะหนาวนะครับคืนนี้เพราะว่าด้านหลังก็เป็นหินครับ ด้านหน้าก็เป็น ต้นไม้อย่างเงี้ยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทิวต้นไม้อย่างนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะหนาวแล้วครับ ด้านหลังก็เป็นหินอย่างนี้นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ทำที่พักทำที่นอนผูกเปเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับ ที่พักก็เป็นเพิงหินก็ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มมากมายนะครับ เพียงแต่เก็บปืนมาไว้ก่อไฟกันหนาวตอนกลางคืนนะครับ ข้าวก็ห่อมาแล้วนะครับ วันนี้ห่อข้าวสุกมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็มืดสนิทเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ผมก็ก่อไฟไว้ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ส่องให้เพื่อนๆชม ครับ บรรยากาศ มืดตื้อๆแล้วนะครับตอนนี้ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ผึ้งก็เยอะนะครับตอนนี้ น่าจะเป็นผึ้งอยู่ในหินนะครับ เสียงดังอยู่ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าๆครับ ยังไม่สว่างดี ผึ้งเนี่ยเยอะครับ ออกมาตอม บินตอมผม ใกล้ๆผมเต็มไปหมดนะครับ จุดที่ผมพักเมื่อคืนก็จะเป็นหิน แผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเพิงหิน แล้วก็มีช่องเล็กช่องน้อยครับ มีหลายจุดที่นอนได้เลยนะครับสำหรับ เพิงหิน จุดนี้ ถ้านอนบนพื้นนะครับ ก็จะ นอนได้หลายจุดเลยนะครับ แต่ถ้าผูกเปก็จะหาที่ผูกเปยากหน่อยนะครับ พอดีมี ต้นไม้สองต้นพอดีนะครับ เมื่อคืนที่ผมผูกนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ